This is EngCafe Podcast, where English can be learned. เรื่องราวข่าวสาร สาระสำหรับน้องๆมัธยมที่กำลังจะก้าวเข้าสู่มหาลัย กับผมครูพี่สอ และนี่คือ UNI Cafe brought to you by EngCafe Podcast สวัสดีครับน้องๆ พี่ครูพี่สอนะครับ ทำความรู้จักกับ UniCafe กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ UniCafe เนี่ยก็จะเป็นพอดแคสต์ที่จะมุ่งตรงสู่น้องๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาระหรืออะไรก็ตามแต่ที่สำคัญสำหรับเด็ก TCAS เด็ก หก สี่ หก ห้า หก หก ตลอดจนถึงอนาคตที่เราก็จะไม่รู้ว่าทางกระทรวงท่านเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ Admission มาจนถึงเอ่อ Entrance จนมาถึง TCAS เนี่ยก็หลายยุคหลายสมัยนะครับ ใน อี พี แรกนี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่เอ่อน้องๆอาจจะสงสัยกันมาเยอะมาก แต่ถามว่าน้องๆหลายคนรู้ไหมว่าวิธีการทำมันทำยังไง จริงๆหลายๆคนก็รู้นะครับว่าการทำสิ่งนี้เอ่อมันมีวิธีการทำยังไง แต่ว่าก็อยากจะ confirm กับตัวเองอยากให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ วันนี้อยากจะแชร์วิธีการอ่านหนังสือนะครับ น้องๆหลายๆคนก็สงสัยว่าวิธีการอ่านหนังสือเนี่ยพี่ทำยังไงเอ่อเตรียมตัวยังไงนะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ วิธีการอ่านหนังสือเนี่ยของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอ่านตอนเช้า บางคนอ่านตอนเย็น บางคนอ่านตอนบ่ายรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนจะต้องไปอ่านที่ห้องเงียบๆ หรืออาจจะต้องไปอ่านที่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเอ่อเรื่องของรสนิยมในการอ่านหนังสือมันไม่เหมือนกันนะครับเอ่อพี่จะแชร์ในส่วนที่เอ่อเป็นความชอบของพี่ละกันนะครับ แล้วก็พี่โอเคกับมันนะครับ จะแชร์ในส่วนของเอ่อวิธีที่พี่ทำแล้วกันนะครับ เผื่อใครบางคนเอาไปทำแล้วมัน work นะครับ วิธีการอ่านหนังสือของพี่เนี่ย จริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากคำว่าหนังสือก่อนเลยนะ คือเราต้องรู้ก่อนเลยว่าไอ้หนังสือที่เราอ่านเนี่ยเราอ่านอะไรอยู่นะครับ ดังนั้นหนึ่งเลยคือการเลือกหนังสือนะฮะ เลือกหนังสือที่ที่มันเข้ากับเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยหนังสือมันก็คงเหมือนกันทุกเล่มหรือเปล่าไม่นะครับ ในเรื่องเดียวกันเนี่ยผู้เขียนหรือผู้แต่งต่างกันเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องมันก็ต่างกันถูกไหมครับ ดังนั้นเวลาสมมติหนูไปที่ร้านหนังสือเนี่ยแล้วก็ไปเจอหนังสือที่มันอ่าสมมตินะหนังสือตะลุยโจทย์ GAT หนังสือปูพื้นฐาน GAT สมมติว่ามีหนังสือสองเล่มที่เป็นปูพื้นฐาน GAT ทั้งคู่อ่ะ การเล่าเรื่องมันก็ไม่เหมือนกันละฮะ มันจะมีคนที่เขียนแล้วเราอ่านเข้าใจ แต่กลับกันนะครับ ไอ้เล่มที่เราเข้าใจเนี่ย เพื่อนเอาไปอ่านอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ เข้าใจไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย การเลือกหนังสือต้อง ต้องดูดีๆ เอ่อ อย่างที่บอกไปนะครับ การเลือกหนังสืออาจจะต้องเหมาะสมกับสิ่งที่เราอ่านถูกไหมฮะ เราชอบและอ่านแล้วเราเข้าใจนะครับ อีกเรื่องนึงเนี่ยของการเลือกหนังสือก็คืออย่างเช่นการเลือกแบบฝึกหัด อันนี้อยากจะเตือนน้องๆไว้เลยว่าไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดทุกเล่มจะดีนะครับ พี่ก็บอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าบางทีเนี่ยหนังสือที่มันเป็นข้อสอบบางทีเขาก็เอาข้อสอบเก่า ซึ่งเราสามารถหาได้จากในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลยนะครับ บางทีทางสทศเขาก็เอ่อแชร์ข้อสอบออกมานะครับ ย้อนหลังให้เราได้ทำ อันนั้นน่ะก็ทำได้ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องไปดูข้อสอบแนวข้อสอบที่มันดูแล้วใกล้เคียงกับข้อสอบหน่อย ดังนั้นเราอาจจะต้องไปศึกษาในตัวของเนื้อข้อสอบหน่อย มันจะมีบางเล่มอะฮะที่พี่ไปอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่าข้อสอบที่เขาเก็งมาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเกินไปนะครับ มันเกินกว่าที่ใช้ในข้อสอบด้วยซ้ำนะครับ โจทย์บางข้อก็พิลึกพิลั่นเหลือเกินนะฮะ พี่บอกเลยว่ามันก็เยอะไปนะครับ เราอาจจะหาเอ่อหนังสือที่เป็นแนวข้อสอบที่เป็นในเชิงของการอธิบาย อันนี้ก็ดีนะครับ การอธิบายเช่นมีข้อสอบมาให้หนึ่งร้อยข้อ แล้วก็มีเฉลยให้หนึ่งร้อยข้อ ซึ่งหนึ่งร้อยข้อนั้นเนี่ยมีเอ่อเฉลยอย่างละเอียดและอธิบาย แล้วเราลองไปอ่านดูครับว่าเราอ่านแล้วรู้เรื่องไหม ถ้ารู้เรื่องเราก็ซื้อได้เลยนะครับ บางทีหนังสือแพงที่สุดก็ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ หนังสืออีกประเภทหนึ่งของการตะลุยโจทย์ข้อสอบเนี่ยมันก็จะมีประเภทแบบว่าแบ่งเป็นหัวข้อเรื่อง อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าเริ่มแรกก็เป็น part of speech แล้วเขาก็รวบรวมแบบฝึกหัดหรือแนวข้อสอบที่เป็นของ part of speech มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะมาส่วนของ part reading เขาก็เตรียม part reading มาทั้งหมด reading แบบไหนแบบเอ่ออ่านข่าว อ่านการ์ตูน แบ่งออกมาเป็นแบบหัวข้อหัวข้อ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราผ่านการเลือกหนังสือแล้วเราเอาลองมาทำแล้วเนี่ย เราก็หลายคนก็เราพบว่าการซื้อหนังสือเนี่ยทำให้แค่อุ่นใจถูกไหมฮะ มันทำให้แค่อุ่นใจว่าเออฉันได้ซื้อหนังสือมาแล้ว แต่ว่ากว่าจะเปิดได้เนี่ยมันก็ยากแสนยากเหลือเกิน บางคนเนี่ยเปิดแล้วครับหน้าหนึ่งหน้าสองปุ๊บ อืมหิว ทำไงดีเดินไปเข้าห้องครัว หยิบอะไรมากินสักหน่อย อ่ะกินเสร็จปุ๊บ อ่ะมาฉันจะเริ่มแล้ว พอเริ่มเสร็จปุ๊บ ได้แป๊บเดียว โอ๊ยกินอิ่มแล้วง่วงหลับดีกว่า ตื่นมาอีกทีเอาตีสามแล้วยังไม่ได้อ่านเลยเรานอนต่อไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้า ดังนั้นเนี่ยเอ่อเลือกหนังสือแล้วต้องอ่านหนังสือด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเลือกหนังสือแล้วก็ต้องอ่านมันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็เก็บเอาไว้ มันมันไม่ซึมแล้วมันไม่แอบซอร์บเข้าไปอยู่ในสมองแบบไหลเข้ามาเรื่อยๆนะลูก ฉะนั้นหนูต้องอ่านหนังสือด้วยนะครับ ในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ ก็มันจะมีวิธีการ จำหรือการท่องเนี่ยแตกต่างกันไปบางคนการใช้การหลักการท่องเนี่ยก็ อาจจะ work แต่ว่าถ้าใครได้ฟัง Eng Cafe Podcast พี่ก็จะบอกไว้แล้วว่าการท่องมันไม่ได้ช่วยนะครับนอกจากว่าท่องแล้วเอาไปใช้จริงๆนะครับบางคนอาจจะท่อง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 แล้วไปฝึกทำข้อสอบอันนี้ก็จะช่วยได้มากยิ่งขึ้นคือท่องแล้วเอาไปใช้จริงๆนะครับ ทีนี้การจำคำศัพท์ของพี่เนี่ยพี่จะจำเป็นกลุ่มนะครับซึ่งพี่อ่ะก็เรียนติวมาสมัยก่อน โอ้โหพี่ติวตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หกเลยนะไปติวแล้วก็ อาจารย์ที่เป็นติวเตอร์เขาก็มีเทคนิคที่เป็นการจำแบบกลุ่มนะครับคือ synonym นะครับแต่ว่าการจำแบบกลุ่มเนี่ยต้องเอ่อระวังนิดนึงเพราะว่า ไม่ใช่ว่าทุกคำที่อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะจะมีความหมายเหมือนแบบนั้นทั้งหมดเข้าใจไหมฮะเอ่อแต่ละคำมันก็จะมีความแตกต่างของการใช้แล้วก็มีความแตกต่างในเรื่องของบริบทนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องศึกษาไอ้ตัวคำนั้นน่ะดีๆว่าแต่ละคำเนี่ยเป็นยังไงพี่ก็จะท่องเป็นจังหวะจะเป็นใช้เป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยมากช่วยมากเลยนะครับในเรื่องของการจำศัพท์นะครับ ต่อมาเอ่อเรื่องของการจำกฎต่างๆข้อที่สามเนี่ยนอกจากเอ่ออ่านหนังสือเราก็อาจจะต้องจำกฎนิดนึงนะครับว่ากฎแต่ละข้อเนี่ยเป็นยังไง นะครับ กฎของวิชาภาษาอังกฤษ วิธีการจำก็อาจจะจำโดย เทคนิคของตัวเองอันนี้พี่อยากจะบอกนิดนึงว่าเราพยายามสร้างเทคนิคของตัวเองในการจำนะครับอย่างเช่นพี่อาจจะจำว่าเอ่อ if clause มีทั้งหมดอ่าสี่แบบแบบแรกคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่ก็จะจำได้แล้วก็จำได้ว่าวิธีการใช้มันใช้ยังไงแล้วก็จำโครงสร้างของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเนี่ยเห็นไหมพออย่างพี่พูดตอนเนี้ยบางคนก็จะสงสัยเลยเฮ้ยพี่สอพูดอะไรอ่ะก็คือว่ามันเป็นเทคนิคการการการจำของพี่นั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของการทำข้อสอบและกันหลังจากที่อ่านหนังสือมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำข้อสอบนะครับ เอ่อเรื่องการทำข้อสอบเนี่ยเราก็ต้องหาเทคนิคทำเยอะๆแล้วเราจะจับทางข้อสอบได้อย่าลืมว่าข้อสอบเนี่ยมันคือ enemy มันคือศัตรูของเรานะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อเราต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าศัตรูของเราเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนนะครับดังนั้นเราต้องทำมันเยอะๆทำแล้วเราจะจับทางได้หลักการตัดช้อยหรือว่าการเดาจากบริบทการเดาจากรูป แบบนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้วครับก็คือต้องวางแผนการอ่านหนังสือนะครับวางแผนการอ่านหนังสืออันนี้จะพูดภาพรวมแล้วนะครับไม่ได้พูดแค่ภาษาอังกฤษนะเอ่ออย่างเช่นเราอยากเข้าศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์สมมตินะ ตอนนั้นพี่ก็วางแผนที่อยากจะเข้าศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์เหมือนกัน แล้วก็ เราก็ต้องเลือกอ่านดีๆครับเราต้องเลือกอ่านอย่าไปอ่านสัพเพเหระนะครับเอาที่เราใช้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งอ่าอย่างเช่นศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับเขาต้องการ วิชาเก้าวิชาสามัญ นะครับเก้าวิชาสามัญก็คือมีไทยอังกฤษสังคมและก็วิทย์พื้นฐาน ซึ่งอังกฤษเนี่ยจะใช้ห้ามต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามวิชาที่เหลือเนี่ยห้ามต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พี่ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าวิชาไหนที่พี่ได้มากที่สุด วิชาที่พี่น่าจะแบบ โอเคที่สุดก็คือน่าจะเป็นสังคม นะครับคือเอ่อสังคมเนี่ย ไม่ต้องอ่านเยอะแต่ต้องทำความเข้าใจเยอะสำหรับพี่นะ หลายคนบอกว่าสังคมต้องอ่าน คือสำหรับพี่คือต้องเข้าใจเรื่องของมัน ต้องต้องสามารถเล่าเหตุการณ์นั้นๆได้นะครับ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ จะได้รู้ว่าเขาอะถามอะไรนะครับ ในวิชาสังคมอะคือเขาต้องการให้เราวิเคราะห์เรื่องอะไร ทีนี้ การอ่านอ่านอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ ต้องเข้าใจกับเรื่องของมันด้วย ดังนั้นพี่ก็จะคิดว่าเออสังคมเนี่ย มันค่อนข้างจะกินเวลานะ เพราะเนื้อหามันเยอะ เราต้องเข้าใจเรื่องมันจริงๆ เช่นสมมติเขาบอกว่าสงครามเย็นเกิดจากอะไรเราต้องเข้าใจก่อนว่าสงครามเย็นคืออะไร เข้าใจเห็นภาพไปกับมัน เข้าใจไหมฮะ แล้วสามารถเล่าเรื่องนั้นออกมาได้นะฮะ ส่วนวิชาภาษาไทย พี่บอกได้เลยว่าวิชาภาษาไทยพี่นี่ก็คือ ห่วยบรมนะครับ ห่วยบรม ดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะ เออขุนไม่ค่อยขึ้นนะครับ ขุนไม่ค่อยขึ้นกับวิชาภาษาไทย ดังนั้นพี่ก็จะใช้เวลากับมัน น้อยหน่อยนะครับ น้อยหน่อย แต่ทีเนี้ยพี่จะเจาะเข้าไปเลย เจาะเข้าไปเลยว่าข้อสอบประเภทไหนออกบ่อยที่สุด แล้วเราพยายามเน้นเรื่องนั้น ส่วนเรื่องอื่นที่มันง่ายในวิชาภาษาไทย พี่ก็จะอ่านผ่านๆพอนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีเวลาที่จำกัด เวลาที่จำกัดในการอ่านหนังสือนะครับ เราเน้นอะไรก็ตามแต่ที่มันจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆ วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยครับไม่ได้เลยนะครับ วิทยาศาสตร์ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวทางวิทยาศาสตร์ ที่จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เท่าไหร่ แต่ไม่ได้เลยวิทยาศาสตร์นะครับ มีความฝังใจกับวิทยาศาสตร์สักนิดหนึ่งก็เลยแบบโอ้ไม่ได้เลยจริงๆถ้าวิทยาศาสตร์เนี่ยพี่จะทำพอผ่านๆแล้วก็เลือกเรื่องที่ น่าจะง่ายสำหรับเรามากที่สุด เช่นสำหรับพี่เลย เอ่อวิชาเอ่อดาราศาสตร์ ซึ่งมันออกน้อยมากเลยนะดาราศาสตร์เนี่ย เออแล้วก็ชีวะชีวะนี่สนุกสำหรับพี่สนุกนะครับชีวะนี่สนุก แต่ก็ถามว่าตอนนี้จำได้ไหมผ่านมา เกือบสิบปีแล้ว โอ้ยตาย รู้สึกตัวเองแก่จังเออแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับ ก็เน้นแค่บางเรื่องแต่ส่วนพี่อาจจะเน้นวิชาภาษาอังกฤษ เพราะว่า นอกจากได้เก้าวิชาสามัญแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยตีควบไปเลย ก็จะได้วิชา แกด ด้วย แล้ว โอเน็ต ด้วยนะครับ ส่วน โอเน็ต เนี่ยพี่ก็ว่ามันน่าจะง่ายนะสำหรับพี่มันน่าจะง่าย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลือกอ่านเท่าที่เท่าที่ต้องใช้จริงๆนะครับ ต่อมาครับแล้วก็ หลังจากที่เลือกหนังสือมาแล้วเอ่อหาการจำศัพท์นะครับ วิธีการจำกฎต่างๆ ข้อที่สี่ก็คือการทำข้อสอบนะครับ ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรื่องของการวางแผนการอ่าน ห้าข้อนี้นะครับ สุดท้ายแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วครับ แล้วว่าเราวางแผนชีวิตเราอย่างไงนะครับ อย่างเช่นว่าฉันตื่นเช้ามาฉันจะทำอย่างนี้ ตอนเย็นฉันจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่เนี่ยพี่จะอ่านตอนเช้าไม่ได้ พี่จะอ่านได้ตอนกลางคืนก็คือหลังจากสองสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จริงๆ สองสามทุ่ม เป็นแบบตีสี่ตีห้าก็ยังอ่านได้นะ เออแบบเป็นคนที่อ่านหนังสือตอนกลางคืน แล้วก็ชอบอ่านที่คาเฟ่ คือถ้าไม่ใช่คาเฟ่จะอ่านไม่รู้เรื่อง แล้วจะไม่ได้ทำงานนะครับ นั่งอยู่ห้องแล้วมันรู้สึกแบบ มันมันมันเคว้งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราต้องรู้รสนิยมในการอ่านของเราด้วยว่าเราชอบตรงไหนแบบไหนบางทีการอ่านกับเพื่อนก็ดีแต่บางที การอ่านคนเดียวอาจจะดีกว่าสำหรับเราก็ได้ถูกไหมฮะแล้วก็เอออ๋อมีอีกเทคนิคนึงที่พี่อยากให้เลยก็คือว่าพี่อ่ะ ทุกวันนี้เป็นติวเตอร์ได้เพราะว่าเกิดจากการอ่านหนังสือสมัยก่อนแหละเพราะว่าพอพี่อ่านเสร็จปุ๊บอ่ะพี่จะไปอธิบายให้เพื่อนฟัง ต่อให้เพื่อนอยากฟังหรือไม่อยากฟังพี่จะแบบเป็นคนแบบติวให้เพื่อนเว้ยแล้วพอยิ่ง ติวให้เพื่อนยิ่งบอกเพื่อนยิ่ง สอนเพื่อนอ่ะมันยิ่งเข้าใจเองเพราะว่าพี่อ่ะตกผลึกได้ว่าเฮ้ยทำไมครูอ่ะเขาจำได้ทุกเรื่องเลยวะอย่าลืมนะเขาเป็นคนสอนแล้วเขาจะพูดกับมันตลอด แล้วเขาก็จะจำได้เข้าใจไหมเหมือนแบบ เขาท่องมาเขาอ่านมาแล้วเขาใช้จริงๆอ่ะเขาก็เลยจำได้เว้ยดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเอ่อ การอ่านอีกวิธีหนึ่งคือการสอนคนอื่นนะครับอย่างทุกวันนี้พี่เป็นติวเตอร์เนี่ยเวลาพี่ไปสอนคนอื่นอ่ะเหมือนแบบพี่ก็ยิ่งได้จำเรื่อยๆได้จำเรื่อยๆว่าแบบเออวิธีการมันเป็นแบบไหนเนื้อหามันเป็นยังไงแนวข้อสอบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการอ่านหนังสือทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อใครอยากได้เทคนิคอะไรหรือใครอยากได้สาระหรือข่าวสารอะไรพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ